หายไปไร้ข่าว ยอมเดินออกว่าที่สะใภ้โบนันซ่า ภาพล่าสุดเจนชมพูนุชอดีตนางเอก หลังจบรักไฮโซนามสกุลดังดูเปลี่ยนไปมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวหน้าหมวยที่ใครหลายคนคุ้นหน้ากันเป็นอย่างดี เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ อย่างเจนชมพูนุช ที่หลายคนอาจจะเคยเห็นผลงานเธอจากภาพยนตร์หลายเรื่อง ที่เธอได้ฝากผลงานเอาไว้มากมาย ก่อนจะหายหน้าหายตาไปจากวงการสำหรับสาวเจนชมพูนุช หลายคนคงจะจำเธอภาพความสวยเซ็กซี่ ในภาพยนตร์ดังขวัญใจหนุ่มๆในยุคนั้น ซึ่งผลงานอย่างสร้างชื่อของเธอคือ ปอบหวีดสยอง และ 999 9999 ต่อติดตาย ซึ่งปัจจุบันเธอก็กลายเป็นคุณแม่หน้าเยาว์วัยของวงการ แต่ที่ทำเอาแฟนคลับต้องตะลึงไปมากกว่านั้นคือ ตอนนี้เธอสวยมาก หน้าเปลี่ยนจนชนิดที่แทบจะจำไม่ได้ ยิ่งอายุมากก็ยิ่งสวย แต่จริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่หันไปทำหน้าที่คุณแม่ที่ดีของลูกทั้งสอง และหน้าที่ภรรยาที่ดีเท่านั้นเองจ้า ซึ่งวันนี้ทางทีมงานจะพาทุกท่านไปส่องกันเน้นๆ กับภาพปัจจุบันของสาวเจน พอแวบแรกยอมรับเลยว่าจำแทบไม่ได้ ล่าสุดยังหันมาจับกิจการแม่ค้าออนไลน์ มีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองที่ชื่อว่า มัมมี่สตอรี่ เป็นร้านเสื้อผ้าของเหล่าบรรดาแม่ๆทั้งหลาย แถมยังเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วยอีกด้วย ย้อนกลับไปมาเริ่มกันที่สาวคนแรกกับเจนชมพูนุชปิยพานี นางเอกหนังดังปอบหวีดสยอง ที่เคยคบหาเป็น puppy love กับสงกรานต์เมื่อประมาณปี 2544 มาก่อน ถือเป็นสาวคนแรกที่สงกรานต์คบในวงการบันเทิง แถมยังเคยถ่ายแบบคู่กัน พร้อมคำสัมภาษณ์หวานซึ้งเมื่อครั้งรักกันใหม่ๆ แต่ดูเหมือนความรักครั้งนี้จะไม่ใช่ทางของทั้งสอง จึงได้เลิกกันในเวลาต่อมา และหลังจากนั้นหลายปี เจนชมพูนุชได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนั่นเอง